คุณเคยเห็นอาจารย์เฉลิมชัย อายเพราะว่าใส่เสื้อม่อห้อมทุกวันไหม ก็คงจะไม่ น้ำที่เต็มขวดเขย่าแล้วเสียงมันจะไม่ดังฉันใด ใจที่มันเต็มแล้ว ย่อมไม่กระทบกระเทือนด้วยคำพูดของคนอื่นฉันนั้น แทนที่จะถามคนอื่นว่า วันนี้ฉันดูเป็นยังไงบ้าง ก็ลองเปลี่ยนเป็นถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกมั่นใจในตัวเองหรือยัง ถ้ามั่นใจ คนอื่นจะว่ายังไงก็ช่าง ฉันไม่แคร์ ดิฉันมีคำคมหนึ่งที่ชอบมาก Confidence is not they like me. Confidence is I will be fine if they don't. แปลว่าความมั่นใจคือคุณโอเคกับตัวเอง ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่ชอบ อย่างสมมุติมีคนคอมเมนต์วิจารณ์ว่า Mytime เนี่ย ผู้หญิงอะไร เสียงใหญ่อย่างกับควาย ดิฉันก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะ เพราะว่ามันก็ใหญ่จริงๆ แต่เสียงใหญ่มันก็มีข้อดีอยู่ งานวิจัยทางจิตวิทยาเขาบอกว่าคนที่มีโทนเสียงทุ้มเนี่ยจะมีอำนาจในการสื่อสารมากกว่าคนที่เสียงสูง เพราะว่ามันน่าเกรงขามกว่า ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครชอบหรือไม่ชอบคุณ แต่มันอยู่ที่คุณชอบตัวเองหรือเปล่า แซมวอลตัน เจ้าของวอลมาร์ท ขับรถกระบะคันเดิมทุกวัน แม้เขาจะมีเงินเป็นแสนล้าน แต่คนธรรมดาอย่างเรากลับอายที่ได้ขับรถเก่าๆ สตีฟ จ็อบส์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนชุดเดิมซ้ำๆ แต่คนธรรมดาอย่างเรากลับอายหากจะใส่เสื้อผ้าเดิมๆ เพราะกลัวโดนคนอื่นว่าให้หมดความมั่นใจ ดังนั้นน้ำที่เต็มขวดมันเขย่าแล้วเสียงไม่ดังฉันใด ใจที่มันเต็มแล้วเนี่ยย่อมไม่กระทบกระเทือนด้วยคำพูดของคนอื่นฉันนั้น แต่กลับกันค่ะ น้ำที่มันไม่เต็มขวดเนี่ย เวลาเขย่าแล้วเสียงมันจะดัง เปรียบเหมือนกับใจที่มันยังไม่เต็ม เวลาถูกกระทบกระเทือนด้วยคำพูด มันย่อมหวั่นไหวเป็นธรรมดา จงลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วยความมั่นใจ คนอื่นจะมองเรายังไง ไม่สำคัญเท่าเรามองตัวเองยังไง เพราะความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งแรกสุดของงานที่ยิ่งใหญ่ ความมั่นใจในตัวเองคือ2ใน3ของความสำเร็จ ความมั่นใจคือสิ่งที่คนสำเร็จต้องมีเหมือนกันทุกคน หวังว่าแนวคิดนี้จะช่วยคุณได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ